ยุทธ์การลงทุนนะครับจะเป็นยังไงเราจะมาติดตามสอบถามกันกับคุณพรรณงาม อารยวุฒิผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัท Classic Gold Futures อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะคุณพรรณงามคะช่วงเช้านี้นะคะเห็นภาพรวมของ Set Index เองก็ดีนะคะแล้วก็ Set 50 เป็นลักษณะของการ rebound ขึ้นมาได้ 1% กว่าๆทีเดียว นี่คือช่วงของการปรับฐานเพื่อ rebound ขึ้นไปแล้วหรือยังอะคะ
ค่ะสำหรับตัว SET50 นะคะเราก็มองว่ามีการปรับบวกขึ้นมาได้นะคะในลักษณะนี้เนี่ยอาจจะมีมุมมองในแนวเชิงบวกต่อ การประชุมกนง.นะคะซึ่งผลการประชุมก็คงจะออกมาในช่วงบ่ายนี้นะคะถ้าหากว่ามีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมา 0.25% นะคะอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่จะทำให้ SET50 ของเราเนี่ย เดินหน้าต่อได้นะคะ
ค่ะ
สำหรับแนวรับก็จะมีที่ 975 แล้วก็ถัดมา 965 นะคะส่วนแนวต้านที่
อืม
989 แล้วก็ 998 นะคะในช่วงนี้เราก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านนะคะ ซึ่ง เป้าหมายที่จะขึ้นไปนะคะก็คือเป้าหมายหลักก็คือที่บริเวณ 1,000 จุดนะคะถ้าหากว่าผ่าน 1,000 จุดได้เนี่ยก็ให้เน้นฝั่ง long นะคะแต่ถ้าหากว่ายังไม่สามารถผ่านได้เนี่ยจุดใกล้ๆ 1,000 จุดนะคะก็จะเป็น บริเวณที่จะปิด long ทำกำไรแล้วอาจจะเปิด short ลงมานะคะ
สำหรับคนที่เปิด short ในช่วงก่อนหน้าหลายวันมานี้ครับตอนนี้ควรจะปิดสถานะหรือยังครับ
ค่ะควรปิดสถานะก่อนนะคะเพราะว่าในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของการดีดตัวขึ้นเป็นช่วงของการ
อืม
rebound นะคะแล้วก็ มุมมองเศรษฐกิจต่อ มุมมองการคาดการณ์เศรษฐกิจไทยปีหน้าเนี่ยก็ยังเป็นในเชิงบวกนะคะถึงแม้ว่าไตรมาสที่4เนี่ยอาจจะขยายตัว 0-1% นะคะแต่ปีหน้าก็คาดว่าจะขยายตัวได้ 4-5% นะคะอันนี้ก็ยังเป็นปัจจัยบวกที่ช่วยหนุน SET50 ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะคุณพรรณงามมีวิธีการหรือว่าเทคนิคในการดูแล้วก็แนะนำนักลงทุนยังไงบ้างคะไม่ว่าจะเป็นเส้นเทคนิคเองนะคะที่บ่งชี้ถึงการปรับตัว rebound เด้งกลับขึ้นมาได้ไม่ว่าจะเป็น RSI มีความน่าสนใจหรือแนะนำได้ยังไงกันบ้างคะ
ค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะเราให้มองที่บริเวณ 1,000 จุดเป็นหลักนะคะถ้าหากว่าสามารถยืน 1,000 จุดได้เนี่ยก็เน้นฝั่ง long นะคะนักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะซื้อ follow long หรือว่า follow buy ได้นะคะแต่ถ้าหากว่ายังไม่สามารถที่จะยืน 1,000 จุดได้เนี่ยในช่วงนี้ก็คือถ้ามีการ rebound ขึ้นมาแล้วไม่ผ่านบริเวณนั้นนะคะให้ ปิด long ทำกำไรนะคะส่วนตัวของ indicator นะคะ MACD หรือว่า RSI เนี่ยถ้าหากว่า ก็คือในช่วงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเปิดบวกได้นะคะในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยก็เลยทำให้ MACD และ RSI เนี่ยมีสัญญาณซื้อนะคะซึ่ง
ค่ะ
จะเป็นช่วงของการ rebound ค่ะ
อืมค่ะ
ครับขอถามเรื่องปัจจัยต่างประเทศบ้างครับวันนี้ก็จะมีการประชุมของ FOMC ครับผลออกมานี่จะส่งผลกับตลาดเงินตลาดทุนในบ้านเราวันนี้ยังไงบ้างครับ
สำหรับFOMC นะคะก็คงจะไม่ได้มีอะไรที่น่าตื่นเต้นนะคะก็คือคงอัตราดอกเบี้ยไว้เหมือนเดิมแต่ก็คงต้องมาดูในรายละเอียดของสัญญาณทางเศรษฐกิจนะคะในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยว่าจะขึ้นในไตรมาส 2หรือว่าจะเป็นไตรมาสที่3นะคะแต่ในช่วงนี้ก็มองกันว่าน่าจะเป็นไตรมาสที่3เพราะว่า ราคาน้ำมันก็ปรับตัวลดลงนะคะความกังวลในเรื่องการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกก็มีมากขึ้นเพราะฉะนั้นสหรัฐก็คงไม่รีบร้อนที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในขณะนี้ ก็เลยมีผลว่าถ้ายังไม่ขึ้นยังไม่ส่งสัญญาณว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกกับตลาดได้นะคะ
ค่ะ แล้วในภาวะที่ตลาดค่อนข้างจะผันผวนในรายวันแบบนี้เองนะคะ คุณพรรณงามคะมีคำแนะนำไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในสินทรัพย์อย่าง Single Stock Futures ไว้ยังไงบ้างคะ
สำหรับตัว Single Stock นะคะเน้นในกลุ่มแบงก์เป็นหลักนะคะค่ะก็แล้วที่เราแนะนำไว้ก็จะเป็นตัว
ค่ะ
KTB Z14 นะคะเมื่อวานนี้เนี่ยสามารถดีดกลับมายืนเหนือเส้น Moving Average 200 ได้แล้ว RSI ยังอยู่ในเขต Oversold นะคะเราก็ให้แนะนำเข้าซื้อเมื่อราคาย่อตัวนะคะโดยมีแนวรับที่ 21.50 บาทแล้วก็ 21 บาทนะคะแนวต้าน 22.50 บาทแล้วก็ 23 บาทค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ คุณพรรณงามคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นคือมุมมองจาก Classic Gold Futures นะคะ มีหลากหลายกลยุทธ์ที่แนะนำนะคะ ในช่วงที่สัญญาณทางเทคนิคนะคะ ก็บ่งชี้ถึงการดีดกลับมาได้ของดัชนีในช่วงนี้ด้วยค่ะ